นี่ฮาวครับบิ๊กกัฟครับผม ก็แสดงความยินดีกับพี่เนเน่ด้วยนะครับ กับเกรดเฉลี่ย 3.86 เป็นอะไรที่เก่งมากๆ แล้วคือรู้ว่าในระหว่างช่วงที่พี่กำลังทำงานอยู่ก็คือแบบเรียนอย่างเต็มที่มากๆเลยครับ ก็ยินดีนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆให้กับอะตอมหลากหลายคนเลยอันนี้สวัสดีครับบิ๊กกัฟนะครับ วันนี้นะครับนอกจากที่จะมาพูดเรื่องของเนเน่ 3.86 แล้วนะครับบิ๊กก็จะมา reaction นะครับ fancam งานปีใหม่ งานปีใหม่ที่มาเก๊าที่ผ่านไปนะครับผมก็จะมีหลากหลายช่องเขาได้ลงเป็นตัวคลิปมาเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ ซึ่งช่องของบิ๊กนะครับก็มีเบื้องหลังของงานปีใหม่เหมือนกันก็สามารถที่จะเข้าไปดูบิ๊กก็จะใส่คลิปไว้ตอนท้ายคลิปนะครับผมวันนี้นะครับบิ๊กจะมา react ว่ะวันนี้นะครับบิ๊กจะมา react fancam ของพี่เนเน่นะครับในเพลงดิสโก้ซึ่งคลิปนี้นะครับมาจากช่องนี้นะครับผม ก็สามารถที่จะไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของพี่เขาได้เพราะพี่เขาลง fancam แล้วก็ลงใครสำหรับใครที่ชอบ bonbon girl คือต้องติดตามอันนี้ไว้เลยคือหลายๆคลิปดีมากๆจริงๆครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับบิ๊กก็ขอให้ทุกๆคนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบิ๊กในช่อง BIGGULFCHANNEL ด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับ น่ารักมาก นี่ของเราคือแบบดุกดิกมากอะ เพลงก็คือดิ้นแบบดุกดิกดุกดิกนิดนึง <coughs> feel เต้นในร้านเหล้า นี่มีความแบบน่ารักอ่ะ ชุดเน็บชุดเน็บชุดเน่ระยิบระยับมาก ไป โอ้ แอบแวบนิดนึงเกาคาริสมาดีมาก โอ้ เซ็กซี่เวอร์ ขัดใจชุดเน่มากเลยทำไมรู้สึกมันไม่สวยเท่าคนอื่นเขาเลย แต่เน่สวยนะ ดูดิชุดคนอื่นสวยมากอ่ะ โอ้โหสายตานี่ เออ ปู ยังไงแม่ ก็ แรงกว่านี้ขอแรงกว่านี้ เออ อ่า อืม อืม เน่เราเต้นดีมาก ออร่าออร่าเวอร์ อ่า อ่า
谢谢樱桃少女303 V Super 的精彩表演，有请摩登兄弟刘以。
สิ่งหนึ่งหลังจากที่เราดูจบก็คือเรานั่งใกล้กล้องมาก <laughs> ไม่ใช่ ก็คือตัวของ ตอนช่วงแรกอะที่มันเป็นไอ้บอมบอมอะเรามีความรู้สึกว่ามันทิ้งช่วงนานเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเข้ามาใน ที่เป็นฮุกที่มีการเต้นมีการย้าย choreograph อะไรต่างๆนานาไป มองว่าโอเคเลยนะ เน่คือมีเสน่ห์มาก มีออร่า มี charisma คือมันมีความผ่องออกมา แต่สิ่งที่ขัดใจมากๆเลยคือเรื่องของชุด ชุดคืออะหยาง คือมันสามารถที่จะดีได้มากกว่านี้คือเป็น เฮ้ย นะ bonbon girl เลยนะพี่ <laughs> ทำไมถึงเป็นแบบนี้คุณพี่ในขณะที่ชุดหลายๆคนก็สวยแต่ทำไมคือชุดเน่แบบ what อย่าพยายามแกล้งกันเลยนะครับเพราะว่าชุดบางทีมันก็เสริมได้เนาะแต่คือเหมือนเป็น feel แบบเน่เอาชุดรอดอะไรเงี้ยส่วนเรื่องการ performance การเต้นการอะไรคือ เต้นดีมากมีออร่ามีความแบบ entertain คนออกมาได้ดีมากๆจริงๆครับสำหรับการเต้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เนเน่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BIGGULFCHANNEL ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Big Gulf ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีและ enjoy ครับสวัสดีครับบ๊ายบายตืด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 อ่ะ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 